โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมซีเข็ดนะครับทุกคนโอเคครับคลิปนี้ผมก็จะมาสร้าง ไอ ดี เริ่มใหม่แล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ใช้เวลาฟาร์มทั้งวันนะครับทุกคนจนขึ้นเวลยูเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ก็มี ruby อยู่ที่ สองพันหกร้อย ครับทุกคนแล้วเราจะมาถล่มกาชาเกียร์ดีกว่าอ่ะมี สองพันเจ็ดร้อย ละถ้าผม ถ้าผมไม่เกลือนะครับผมก็จะปั้นไอดีนี้ต่อนะถ้าเกลือไอดีนี้ก็คงต้องจากลากันนะครับก็น่าจะลบทิ้งนะครับคงไม่ได้แจกน่าจะไม่มีใครเอาครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าตัวผมสุ่มตามล่าหมดเลยครับลูเดียสไม่มานะครับ เรามาสุ่มตู้เพิ่มโอกาสกันเลยลองเชิงตู้เพิ่มโอกาส ผมสุ่มได้ทั้งหมดสิบสี่ครั้งเอ้ยสิบ สิบ สิบสามครั้งดิ มาครับผมปืบป้าบปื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 บอุ้ยได้หมวกริวนาดมาหนึ่งชิ้นอุ้ยรอบนี้ไม่มีห้าดาวนะ ตู้แบบไม่เพิ่มโอกาสครับสลับกันไป ครับผมลุยต่อ ปลืบแหวนอุ้ยไปดาวเยอะนะ อุ้ยรองเท้าดีดีอุ้ยเกียร์ทำไมดีนี้ดีกว่าไอดีนั้นวะ ไอดีเก่าผมไม่อยู่แล้วนะฮะทุกคนเรามาเริ่มใหม่แบบเต็มตัวถ้าไอดีนี้ผมเกิดนะผมก็จะปั้นไอดีนี้หรือจะปั้นจนกว่าจะได้ไอดีที่เกิดนะครับก็จะเลือกเล่นไอดีนั้นเป็นไอดีหลัก ปาบปลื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 บ เรียบร้อยฮะตู้ตู้ไม่เพิ่มตู้เพิ่มโอกาสมันเกลือมาก ไม่เพิ่มโอกาสอีกทีไป ตอนนี้เราเหลือเหลือที่สองพันหนึ่งครับทุกคน ไปครับผมตืบปาบปลืบปลืบ เฮ้ยแปลกๆวะ โอเคเราเรามาเพิ่มโอกาสยาวๆดีกว่านะ กดพร้อมกันไปกดสองนิ้วพร้อมกันไป หน้ากากมานะ อีกรอบอีกรอบตู้อ่ะตู้สักสองครั้งแล้วกันครับทุกคน แม่งผมว่าผมได้รีอีกทีนะฮะผมอยากได้โดนสักสองชิ้นนะถ้าอยากได้ ไม่รู้จะมาให้ผมมันนะ อือหือตู้เพิ่มโอกาสจริงไหมเนี่ย นะครับผมไม่เพิ่มโอกาสสองครั้ง ปลื้บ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 ไม่เพิ่มจริงไม่ไม่ได้เฮีย ไม่ขอไปจะมีคำหยาบครับทุกคน ปาไปไปอีกรอบ อุ้ยได้มาแล้วหนึ่งชิ้นตู้ไม่เพิ่มโอกาส สวยครับผมได้เป็นของธาตุธาตุอะไรมันเป็นธาตุอะไร ธาตุน้ำธาตุน้ำ โอเคครับลุยต่อลุยต่อแต่ยังไม่ได้แปดดาวสักชิ้นเลยนะ เฮ้ยได้แปดดาวเป็นของเลียวนาร์ดดีกว่า รู้สึกตู้ไม่เพิ่มโอกาสอย่างดีกว่าวะตู้เพิ่มโอกาสผมแม่งผมไม่ได้เลยเว้ย หืมเกลือเกินนะครับไม่เพิ่มโอกาสดีกว่า แล้วผมรอรอสี่ทุ่มเพื่ออะไรวะเนี่ย ผมว่านี่มันแปลกๆ อุ้ยได้มาสอง ไม่เพิ่มโอกาสดีกว่า <laughs> ผมเปิดไม่เพิ่มโอกาสดีละเงี้ย ขออีกชิ้นหนึ่งเกิดไป โอเคครับผมแล้วผมลองแล้วไอ้นี่เดี๋ยวสุ่มอีกสามร้อยบีถ้ามันได้แบบโดนขึ้นมาก็ในกล่อง ได้โดนนะก็นะอาจจะเล่นดีนี่ถ้ามีโดนสักสามชิ้นนะโอเคครับผมแล้วคลิปนี้ผมก็ขอตัวไว้เท่านี้ก่อนนะกันนะครับทุกคนขอบคุณที่รับตามชมครับผมเฮ้ยแล้วผมพาไปชมเกียร์นิดนึง ได้ธาตุน้ำมาสองเลย โอเคครับช่องนี้ได้มา เข็มขัดกับอันนี้นะฮะช่องท้ายไม่ได้อะไรติดแบบเลยครับทุกคนได้หน้ากากมาสองอัน โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กับอีก ไอ ดี นึงนะครับทุกคนตอนนี้มี Ruby อยู่ สองพันสองร้อย ครับทุกคนแล้วเรามาถล่มเกียร์ต่อถ้า ไอ ดี นี้เกิดผมก็จะเล่น ไอ ดี นี้นะครับทุกคนอันนี้แบบผมแม่งใช้เวลาวันครึ่งนะสองวัน ในการ การทำคลิปนี้นะครับทุกคน แม่งเลยฟาร์มทั้งวันแม่งฟาร์มจนเหนื่อยแม่งไม่ให้ผมเกิดเลยแต่ดีที่แล้วได้โดนไปสองนะครับถือว่าดีแต่มันไม่ได้ช่องอื่นไงผมอยากแบบได้เกิดแล้วเล่นยาวๆนะครับ ปับอุ้ยมาถึงเปิดด้วยหมวก เหมือนรอบแล้ว <laughs> รอบไปแล้วเนี่ยรอบไปแล้วก็ได้หมวกโอเคครับเดี๋ยวเราย้ายไปตู้ไม่เพิ่มโอกาสอีกรอบ ผมแบบเปิดแบบรวดเร็วเพราะตอนนี้มันดึกนะ ไปครับหยดลงติ่งมาดีครับ <laughs> โอเคเกลือนะฮะรอบนี้เกลือแต่รอบเมื่อกี้ยังได้หมวกเร็วนานมาก็ยังพอถูๆได้ถ่ายนะ ก็ถ้าได้ถ้าได้จริงๆผมไม่อยากได้เกียร์ช่องกลางนะครับผมอยากโดนได้โดนมากกว่านะ ป้าบป้าบไปแล้วครับหกร้อยบีผมแบบรวดเร็ว ปืบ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 อื้อหือ มีจริงมั้ยเนี่ยในตัว ครับผมถ้าเราไม่ได้ดีนี้ดีนี้ก็น่าจะถูกลบถาวร <laughs> อื้อหือไอ้เกียร์หกดาวผมยังไม่ได้นะครับทุกคน เข็มฉีดยานี่มันค่าไก่มากนะอย่าไปใช้นะ ครับทุกคนต่อด้วยตู้บัฟ ตู้บัฟดวงตู้บัฟดวง ไหนว่าบัฟบัฟจริงไหม <laughs> ไม่ไม่ออกเลย คืบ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  ก็ดวงนะครับสองพันบี้นะฮะ ผมได้มาชิ้นหนึ่งจะได้เป็นช่องช่องกลางนะ ขอโดนหนึ่งชิ้นไป อุ้ยช่องกลางหนึ่งชิ้นสวย ช่องกลางแล้ว แต่ยังไม่มีโดนวิไอดีนี้มีโอกาสได้บันต่อแล้วผม พยายามสุ่มให้ครบสักสามพันบี้แล้วกันนะครับทุกคน โอเคเราคลิปนี้ผมขอตัดจบแบบเรียวสไตล์ <laughs> ไม่ใช่โอเคครับบ๊ายบายครับผม